สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนสำหรับวันนี้วิชาการงานนะคะ จะไม่ได้เน้นเนื้อหาอะไรนะคะ แต่จะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีของคนไทย นั่นก็คือประเพณีการลอยกระทงนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทุกคนทำกระทงมาส่งคนละหนึ่งชิ้นนะคะโดยนะคะ การทำกระทงของคุณเนี่ยจะมีสองแบบให้เรียนได้เลือกนะคะ แบบแรกนะคะ จะเป็นแบบการทำกระทงแบบใบตองนะคะ ก็คือเป็นการนำวัสดุนะคะ จาก นะคะ สิ่งของที่เป็นนะคะ ธรรมชาตินั่นคือต้นกล้วยหรือใบตองนะคะ มาทำเป็นนะคะ ผลงานเป็นชิ้นก็คือเป็นกระทงที่เราสามารถนำไปลอยนั่นเองนะคะ แบบที่สองค่ะ เป็นแบบการทำกระทงแบบอาหารปลาค่ะ เราจะนำอาหารปลาเนี่ยแหละนะคะ มาทำเป็นกระทงเพื่อที่จะเวลานักเรียนนะคะลอยแล้วนะคะ สิ่งเหล่านั้นยังจะเป็นอาหารให้ปลาของนักเรียนได้กินอีกด้วยนะคะ ก็จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยเลือกนะคะ กระทงแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง แต่นะคะสิ่งสำคัญที่คุณครูนะคะ จะขอให้เรียนนะคะ ให้ความร่วมมือก็คือ นักเรียนคะ เวลาที่เราจะใช้กรรไกรมีดหรือของมีคมก็แล้วแต่ ควรจะให้ผู้ปกครองช่วยดูแลนะคะ หรือในการทำกระทงเนี่ย นักเรียนควรอยู่กับผู้ปกครองด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนเองนะคะ อันนี้เป็นความห่วงใยของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ทั้งสองแบบเลยนะคะ เป็นแบบการทำกระทงแบบใบตองกับเป็นการทำกระทงแบบอาหารปลานะคะ ทั้งสองลิงก์เนี่ยให้เรียนนะคะ ลองดูวิธีการทำแล้วนำไปปรับปรุงนะคะ เป็นผลงานของตัวเองได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากการบ้านเรื่องให้นักเรียนถ่ายรูปกระทงของตัวเองนะคะ พร้อมทั้งนะคะ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ในรูปของนักเรียนนะคะ แล้วส่งเข้าในไลน์กลุ่มให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ